สวัสดีค่ะ อัดคลิปอยู่ในภายในมื้อเดียวกันพี่น้อง ภายในมื้อเดียวกัน <laughs> ต่อเนื่อง ต่อเนื่องไป เดี๋ยวมันสิลืม โอเค ฝากคือเก่าจ้ะพี่น้อง ก่อนสิมาเว้าต่อ ฝากคือเก่า เดี๋ยวเผื่อเป็นหยังสิว่า โอ๊ย มาฝากทุกคลิป ทุกคลิปแท้ ให้เข้าใจเด้อจ้ะพี่น้อง บางเทื่อพี่น้องที่ยังบ่ทันได้เคยเข้ามาเบิ่งช่วงแม่สอนเล่าเรื่องจาก EP แรกจนมา EP นี้ เพราะว่าเฮาก็ห่างเหินพี่น้อง เพื่อนเก่าๆ เฮาก็ห่างเหินคือกัน เฮาก็บ่ค่อยได้ไปหาพี่น้องคือกัน อาจสิพี่น้องก็โดนๆ บ่ทันได้มา หัวก็มาเห็น EP นี้ อาจสิเข้ามาเบิ่ง พี่น้องสิได้เข้าใจเนาะจ้ะว่าบ้านนี้บ่ได้แล่นหาพี่น้องเด้อ สิมีบ้านวิ่งตามข่าวกับชื่อเกสรเด้อจ้ะ วิ่งตามข่าวก็เป็นลูกชายเปิด ลูกชายเปิด ก็บ่ทันได้มีคลิปดอก จั่งใดก็มีสองบ้านเด้อจ้ะ ที่ไปแล่นหาเป็นตัวหลัก วิ่งตามข่าวกับเกสรเด้อจ้ะ บ้านนี้ก็อาจสิไปแวบๆ เพราะว่าบ่เกินสองหรือสามบ้านเด้อจ้ะ อาจสิได้ไปบ่เกินสองถึงสามบ้านแค่นั้นเด้อจ้ะ อันบ้านที่สิไปหาก็คือวิ่งตามข่าวกับเกสรเด้อจ้ะ โอเค มาเล่าต่อพี่น้อง คลิปที่แล้วก็เกริ่นถึงเรื่องพ่อไล่ลูกออกจากโรงแรมเนาะจ้ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิมาเล่ารายละเอียดจักหน่อยเนาะ อันนั้นมันบ่ละเอียดปานใด มีช่วงหนึ่งเขากลับไทยเนาะ อันนี้ลูกก็เริ่มใหญ่แล้วเด้อพี่น้อง เริ่มใหญ่เป็นสาวเป็นบ่าวแล้ว คือพยายาม ลูกเนี่ย พยายามเข้าหาพ่อ เพราะถ้ารู้ว่าพ่อมาเมืองไทยจั่งซี้ ก็สิฮู้ เพราะว่าอีหลานสาวเจ้าของเขาก็สิกลับภูหาน บักผู้ชายนี่ก็บ่กลับนำ บักผัวเจ้าของนี่บ่กลับนำ เขาก็สิพักอยู่โรงแรม เขามานำกันล่ะ เขาอาจสิพักโรงแรม พักโรงแรม เขาอาจสิคุยกันทางเฟซเนาะ กับลูกๆ แม่สอนก็บ่รู้เรื่องดอก เพราะว่าก็บอกแล้วว่าบ่อยากคุย บ่อยากรับรู้ แต่ว่ายามเขาไปฮับ เขาก็บอกอยู่ว่า พ่อให้ไปหา ว่าซั่น ลางเทื่อเขาก็ไป ไปกินข้าว ไปกินหยังซี้ ลางเทื่อก็ไปนอนโรงแรมคืนหนึ่งจั่งซี้เนาะ มีมื้อนั้น เขาก็มาฮับ อีหลานเจ้าของล่ะมาฮับ ฮับน้อง ฮับไปนอน เจ้าของก็เลยเว้าว่า ก็ย้อนเงิน2 ล้านนี่ล่ะ เฮ็ดให้ลูกถูกลากออกจากโรงแรมพี่น้อง ก็เลยบอกว่า โอเค คุยนั่นคุยนี่ คุยว่าให้พ่อเซ็นพาสให้แหน่จั่งซั้นจั่งซี้ จั่งใดก็ลูกก็อยากกลับมาเยอรมันเนาะ ลูกเขาก็มีความหวัง พอกลับไปยามใดก็ถามถาม เขาก็บ่เว้านำ คันได้ยินเว้าถามเรื่องเฮ็ดพาสเขาก็บ่เว้านำเลย เขาก็ย่างหนีว่าซั่น ย่างหนี พอมื้อนั้นเฮาก็เลยสั่งว่า ถ้าคุยเรื่องอื่นเรื่องหยังเรียบร้อยแล้ว ทวงถามเรื่องเงินให้แม่แหน่เด้อ ว่าพ่อสิให้บ่ เงิน2 ล้านนั่น ทวงให้แม่แหน่ ว่าพ่อสิว่าจั่งใด ทีนี้พอเขาไป เขาก็พากินข้าวกินน้ำก่อนหรือจั่งใดนี่ล่ะ อาจสิพากินข้าวกินน้ำเรียบร้อย เขาก็เลยพาไปโรงแรมไปห้องพักเขา ทีนี้เขาก็คุยล่ะ คุยนั่นคุยนี่ ลูกไปประมาณ2 ชั่วโมงนี่แหละ ไปจากเฮานี่เนาะ ไปจากเฮานะ ว่าอีหลานมาฮับว่าซั่น หลานมาฮับเขาก็ขี่มาฮับ เฮาก็บ่เห็นดอก เขาก็ย่างไปกันเอา พอประมาณ2 ชั่วโมงนี่ล่ะ ลูกโทรศัพท์มา โทรศัพท์มาหา สั่นว่าซั่น ไห้ <laughs> ไห้ แม่มารับหน่อย มารับหน่อย พ่อลากออกจากโรงแรม พ่อลากออกจากโรงแรมสั่นว่าซั่น โอ้ย ก็เลยไปฮับ เขาก็เลยเว้าให้ฟังเป็นหยัง สาเหตุหยัง เป็นหยังคือเป็นจั่งซี้ อันลูกชายผู้เป็นซึมเศร้านี่นะ โอ้ย เครียดหลาย ย่างอ้อมรถ ย่างอ้อมรถพ่อมัน ย่างอ้อมรถ สิขูดรถเขา เครียดหลาย สิขูดรถเขาว่าเขาเฮ็ดเจ้าของจั่งซี้ ว่าเขาลากออกจากโรงแรม เขาบ่ใยดี เขาเฮ็ดคือจั่งเป็นคนอื่น คือจั่งเป็นสิ่งของอิหยังนี่ ว่าเครียดหลาย เครียดฝังใจแต่พุ้นล่ะพี่น้อง เครียดสะสมฝังใจจนน่าสงสารลูก ก็เลยถามลูก เหตุการณ์เป็นจั่งใด เว้าให้แม่ฟังดู ก็คุยกัน คุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ บัดผู้ลูกสาวนี่ ผู้ลูกสาวก็เว้าสวนออกไป ว่า พี่พร ว่าซั่น แม่ฝากมาถามว่าเงิน 2 ล้านน่ะ ว่าพ่อจะให้น่ะ ทำไมไม่ให้สักที จะให้แม่หรือเปล่า ว่าซั่น ผู้หลานเจ้าของนี่ก็เว้าปุ๊บไปเลย จากคุยกันเรื่องโน้นเรื่องนี้อยู่ เพราะผู้น้องเว้าจั่งซี้ มันก็เว้าปุ๊บ ให้ผู้ผัวเฮาฟังเลย พอ พอผู้นั้นได้ยินแล้วโอ้สูนหลาย ลุกขึ้นไหมพี่น้องลุกขึ้น ลากลูก เปิดประตูลากลูก ดันลูกออก ดันลูกออก เครียดหลาย ทีนี้เขาก็เลยว่า ไปไปไปหนีหนีหนีบ่ต้องมาเว้าเรื่องนี้ว่าซั่น ทีนี้ลูกก็โอ้ยสั่นออกมา เขาลาก แต่ไอ้ที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยบ่ออกเว้ยดันประตูไว้บ่ออกบ่ออก เครียด เป็นหยังแค่นี้เป็นหยังคือเครียดคักแท้ เว้าก็ทวงก็ทวงสิ่งที่พ่อเว้าว่าสิให้แม่เป็นหยังคือมาเฮ็ดจั่งซี้มันก็เว้าเนาะอีนั่นก็เซาเซาอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดเขาก็เว้าจั่งซี้ล่ะ เขาก็เว้าภาษาว่าห้ามกัน ทีนี้แม่ก็เฮาก็เลยเว้าว่าอ้าวรู้นิสัยมันจะเป็นยังไงทำไมรีบแปลล่ะ อีคนแปลนั่นไม่รู้ ถ้ารู้ว่าสาเหตุอย่างนี้มันจะเกิดแบบนี้ทำไมเขารีบแปล พวกหนูก็นั่งคุยกันอยู่ดีๆ หนูก็นึกขึ้นได้ หนูก็ถามเรื่องนี้ ก็ลากออกเลยซั่นก็เลยว่า มันเป็นหยังคือเฮ็ดลูกจั่งซี้น้อก็เลยว่าจั่งซี้มันคือทำลายจิตใจทั้งจิตใจทั้งร่างกาย ก็เลยว่าป๊าดมันเป็นพ่อคนอยู่บ่เลี้ยงก็บ่ได้เลี้ยงซอย ตั้งแต่อายุ4-5 ปี จนเฒ่าใหญ่เป็นสาวบ่ได้เลี้ยงซอย เป็นหยังมันคือมาทำลายทั้งร่างกายทั้งจิตใจแท้ว่าซั่นงวดนั้นก็เลยนึกบ่ออก แทนที่เฮาสิแจ้งตำรวจมา แทนที่สิแจ้งตำรวจ แทนที่สิโทรเอาตำรวจมาเลย นึกบ่ออกแหมพี่น้อง นึกบ่ออก ทีนี้ไอ้ลูกชายคนที่เป็นซึมเศร้านี่เนาะย่างวนรถมันสิทำลายรถเขาย่างวนอยู่ย่างวนแบบสิถึงกัดฟันเลยถึงกำกำปั้นเครียดหลาย มันก็เลยเสียเบิงหั่นน่ะแม่ห้องนั้นแหละ ห้องที่ปิดไฟมืดหมดน่ะ ปิดไฟตรงนี้ตรงนั้นแหละชั้นนั้นน่ะ ปิดไฟมืดหมดนั่นแหละ ปิดไฟมืดมันจอบเบิงมันคือสิเห็นลูกย่างอ้อมรถมันคือสิคิดว่าเฮ็ดทำลายรถกูแท้ๆเฮาก็เลยไปห้ามลูกไว้ ไม่ต้องไปทำอะไรลูก เอ้ย ไม่ต้องไปทำไม่ไม่ผมไม่ยอม ผมไม่ยอมมันเครียดหลายไอ้ที่ลูกชายเนาะผมไม่ยอมมาทำกับผมอย่างนี้ได้ยังไงทำกับพวกผมได้ยังไง เหมือนไม่เป็นลูก เหมือนไม่ใช่ลูก ที่นี่เฮาก็เลยเออไม่เป็นไรกลับบ้านเรากลับบ้านเราก็เลยกอดเอาลูกพาลูกขึ้นรถกลับบ้าน ไปหาลูกประมาณ2 ชั่วโมงแหมลูกหนีจากอกเขาประมาณ2 ชั่วโมง ลูกโทรฮ้องกากากแม่มารับหน่อยมารับหน่อย ไอ้น้อยเนี่ยแฮงสั่นสั่นแม่รองเท้าผมไม่ได้เอามาเลย ผมรีบ รองเท้าผมลืมอยู่ในห้อง ผมเอาไม่ทัน ผมกลัว แล่นตีนเปิมลงมาจากโรงแรมแหมพี่น้อง แล่นตีนเปิมลงมาบ่ใส่รองเท้ามันย้านมันย้านพ่อมันฮ้ายหลาย ก็เลยว่า โอ้ย มันเป็นหยังคือซั่วแท้ อ้ายลูกถามมันผิดหลายบ่กับสิ่งเจ้าของสัญญากับเฮาว่าสิให้ มันก็เป็น 10 กว่าปีแล้ว 10 กว่าปี เฮาทวงมันผิดบ่ เจ้าของก็มีเงินซื้อรถซื้อลา เจ้าของก็มีเงินบินไปบินมา ก็แสดงว่ามีอยู่ตั๊ว ถ้าบ่ให้เฮาเป็นก้อน เฮาก็เว้ามาแหม เสนอมา เดี๋ยวฉันสิให้เดือนเท่านั้นเท่านี้ ปีเท่านั้นเท่านี้ ก็เว้ามาแหม อันนี้บ่เอา ปฏิเสธเลย ถ้าฮู้ว่าสิเป็นจั่งซี้ สิบ่เป็นคนนิ่งจั่งซี้ ก็สิอาละวาดคือกัน ก็สิอาละวาดคือกัน อันนี้ก็ความแบบว่าผัวกับเมียคุยกันเนาะ แบบอับอาย อับอายขายหน้า แล้วถึงเฮาคิดว่าจั่งใดก็เฮาเลิกกันแล้ว พ่อกับลูกก็ยังอยากให้มีสายเลือดที่ยังผูกพันกันอยู่ บ่อยากให้ตัดกันเลย ขนาดเฮาประคับประคองจั่งซั้น มันยังเฮ็ดกับลูกจั่งซี้อยู่ ทีนี้ก็เลยบอก พาลูกออกจากโรงแรมแล้ว ก็เลยบอกให้ลูกต่อโทรศัพท์หาอีพรให้แม่สิ พอต่อโทรศัพท์ มันก็ฮัลโหลซั่น เฮาก็เลยฮ้าย บักสัตว์น่ะมันเฮ็ดหยังลูกกู ก็เลยว่า บักสัตว์น่ะมันเฮ็ดหยังลูกกู เออ เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอก เพิ่นก็จับดึงออกจากห้อง จับดึงออกจากห้องอีหยัง มันลากลูกกูออก มันเฮ็ดคือบ่เป็นคนแท้ มันเป็นพ่อคนหรือพ่อหมา หมามันก็ยังฮักลูก บักซาดชั่ว บักซาดหมา โอ้ ด่ามัน มันเป็นนำมึงผู้เดียว อีสันดาน อีสารเลว อีเลือดชั่ว ด่ามันจั่งซี้ มันตัดสายปุ๊บเลย <laughs> มันตัดสาย สูนหลายแหม สูนหลาย ได้เว้าส่ำนั้นแล้วมันตัดสายปุ๊บ ทีนี้ก็เลยคิดว่า แค้นบ่เซานะ แค้นบ่เซาซั่นดอก แค้นบ่เซา พอไปส่งลูกบ้านแล้วเนาะ ไปส่งลูกบ้าน ก็เลยให้แฟนที่อยู่เมืองไทยเนาะ พาขี่รถวนมา ไป บ่นอนบ่หลับดอกมื้อนี้ วนไปดู ซั่นน่ะ ขี่รถพากันไปเบิ่งอีก มันหนีแหมพี่น้อง มันหนีเลย ขับรถหนี <coughs> หนีในคืนนั้นเลย พอขี่รถไป เห็นรถบ่อยู่แล้ว หนีแล้ว ถามเขา เขาก็ว่าเช็คเอาท์ออกไปแล้ว <coughs> หนีในคืนน่ะ ไอ้นี่สิเป็นคนหนี หนีความจริง หนีการเผชิญหน้า หนี ถ้าเฮ็ดเจ้าของ เฮ็ดบ่ถูกแล้วหนี พาลูกพา <coughs> อีนั่นหนีในคืนนั้นเลย ช่วงมันปิดไฟมันก็สิเตรียมเก็บของวะ เก็บของ เก็บของ เก็บให้หมด อยู่บ่ได้แล้วก็สิว่าซั่นติ เห็นเฮาโทรด่านะ เฮาสูน เฮาฮ้าย พากันหนีเลย ถ้าคิดไวจักหน่อยน่ะ แจ้งความให้ตำรวจมาตอนนั้นเลย ให้มันมาดังตอนนั้นเลย เอาให้มันดังตอนนั้น คิดบ่ทัน ถ้ามาคิดย้อนหลังน่ะ โอ้ย กูคือบ่แจ้งตำรวจว่าตอนนั้น เอาให้มันอับอายขายหน้าอยู่หั่นนะ เมียหลวงเมียน้อยเผชิญหน้ากัน ญาติผัวกัน ผัวกับผัวน้าซ้ำนะ มันคือสิบ่มีทีบอยู่ว่าตอนนั้น <coughs> หากคิดบ่พ้อ มาคิดพ้อตอนโดนๆ แล้วคิดย้อนไป โอ้ย สมองซ้าหลายซั่นเนาะ ก็บ่นั่นอีหยังดอก เพราะอาจสิบ่กล้าเฮ็ดดอก แต่ว่าความแค้นนะ ความแค้นที่มันมาเฮ็ดลูกเฮาเนี่ย กูสิเฮ็ดจั่งใดกับมันได้เนาะ กูสิเฮ็ดจั่งใด ถ้าเท่าทุกมื้อนี้เจอก็บ่รู้ว่าสิระงับอารมณ์ได้บ่เนาะ เพราะว่ามันเครียด เครียดตอนปัจจุบันนี้เฮาเจอปัญหา เฮาเจอปัญหา แต่เขาบ่มีปัญหาอีหยัง แต่เฮาต้องมาแก้ปัญหาที่เขาเฮ็ดให้เฮามีปัญหาเท่าทุกมื้อนี้ เฮามาเป็นผู้แก้แหม เขาเฮ็ดแล้วเฮาเป็นผู้แก้ แก้แล้วบ่แม่นเรื่องธรรมดาเด้ เรื่องระดับขึ้นศาลพุ้นเด้ จั่งสูน ก็คุยอยู่ อย่าให้เจอนะ ทุกมื้อนี้อย่าให้เจอนะ คุยเด้ คุยกับอันหมู่กับพวก อย่าให้เจอเด้อ เท่าทุกมื้อนี้พุ้นเด้ <laughs> ขู่อยู่เด้ เพราะว่ามันเครียดสะสมแหมพี่น้อง เครียดสะสม เพราะว่ามันเฮ็ดให้ครอบครัวเฮานี่กำลังสิมีความสุขนะ สร้างบ้านสร้างครอบครัว กำลังวางแผนกันว่า เฮายามเฮากลับเมืองไทยไปอยู่ทีละ อาจจะ 3 เดือน หรืออิหยัง ยามงานบ่มีเฮากลับไปอยู่เมืองไทย บ้านเฮาก็สร้างแล้ว พอยามมีงาน ลางเทื่อผัวก็สิมาเฮ็ดงานผู้เดียว แล้วก็ค่อยกลับไปจั่งซี้นะ วางแผนกันไว้ ทีนี้วางแผนไว้ก็ฝันก็สลายเบิด เฮือนที่สร้างไว้งามๆ นั่นก็อยู่บ่ได้ เพราะว่ามันมีความทรงจำที่บ่ดี กลายเป็นอยู่ก็บ่มีความสุข นั่นล่ะ พอตอนนั้นเนาะ ตอนเขาก็พากันหนีแล้ว พากันหนีแล้ว อีนั่นมันก็ปิดเฟซปิดหยังเลยเด้อ ซุมนี่ก็เขียน พากันเขียนว่า พ่อทำไมเป็นอย่างนี้ ทำไม ทำไมอารมณ์โหดร้ายทำไมเป็นคนโหดร้ายอย่างนี้ ทำไมทำกับลูกตัวเองอย่างนี้ พ่อคนอื่นๆเขาไม่ทำแบบนี้ มันก็เขียนด่าถึงเฟซถึงหยัง ที่นี่ โดนเขาก็บ่ติดต่อเพราะโดนๆเขาอาจสิ สำนึกได้มั้งสำนึกได้ เขาก็ค่อยทักมาว่า พี่ขอโทษแทนพ่อด้วยสั่นจังซี่เขาก็ เริ่มมาคุยดีกันละเริ่มมาคุยดี ทีนี้เขาก็เริ่มเว้าว่า พ่อบอกว่าสั่นพ่อบอกว่าเด้อพี่น้อง ถ้ามาเองได้โดยที่พ่อไม่ต้องไปเซ็นน่ะถ้ามากันเองได้น่ะ พ่อจะช่วยเรื่องการเรียนพ่อจะช่วยเรื่องบ้าน พ่อจะช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายการเป็นอยู่ที่เยอรมันว่าสั่น ให้ความหวังได้บัด ให้ความหวังอุ้ยซุมนี่ก็ดีใจละตอนนั้นเขาอายุประมาณ 15 16ละเด็กน้อยซุมนี่ประมาณ15 15 16ละโอ้ก็ดีใจเด้อแม่ พ่อบอกว่าพ่อจะช่วยพี่พรบอกว่าถ้ามาเองได้โดยพ่อไม่ต้องไปเซ็นอะไร พ่อมาอยู่เยอรมันได้แล้วพ่อจะช่วยทุกอย่างช่วยเรื่องบ้านช่วยเรื่อง เรียนช่วยเรื่องการ ใช้จ่ายการกินอยู่ว่าสั่น เอ้าเขาเว้าจังสั่นตี้เลยว่า ใช่เขาเขียนมาเขาพูดอย่างนั้นว่าสั่น จังสั่นก็ ต้องรอละแม่ก็ต้องหาวิธีของแม่เพราะว่า ไป โดยที่ เฮายังบ่มีพาสนี่มันก็ยากอยู่ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ ก็เลยคุยกับ หมู่กับพวกทั้งนี้เขาก็ บอกว่าก็ต้องอายุ18เด็กน้อยยังเฮ็ดพาสเองได้ จังไปสถานทูต ก็รอเดี๋ยวมารอ16ปีรอ17ปี รอจน18ปีโอ้ย18ปีพาลูกไปสถานทูต ไปเฮ็ดพาสปอร์ตเองเลยทีนะ ไปเฮ็ดพาสปอร์ตก็มีใบเกิดเนาะใบเกิดเยอรมันก็มีใบเกิดไทยก็มีก็เอาใบเกิดเยอรมันไป ก็เลย เขาก็เฮ็ดง่ายๆนั่นแหละสถานทูตเยอรมันเนาะก็เป็นคนไทยนั่นแหละที่เขาทำงานเพิ่นก็เฮ็ดให้ ก็ได้เสียผู้ละเท่าใดเสียผู้ละ 5,000บ่ เสียค่าทำพาสปอร์ต ค่านู่นค่านี่เบ็ดเสร็จผู้ละ 5,000แหละ ก็ได้ ก็รอทีนะ ก็รอเจ้าของก็ ต้องมีบ้านตัวบัดตะกี้ ก็อยู่กับหมู่เนาะบ่มีบ้านอยู่กับหมู่ ทีนี้ก็ต้องหาบ้านก็มีคน ซอยแลน หาบ้านให้บ่มีบ้านน่ะบ่ได้เด้ลูกก็ต้องมีทะเบียนบ้าน ก็เลยหาบ้าน ที่นี่ก็ได้บ้านลูกมาก็มีหม่องลงบัดมีลงทะเบียนบ้าน ก็ได้นอนนำกันละสามคนแม่ลูก มาใหม่ๆก็บ่ทันได้มีหยังบ่มีอีหยังเฟอร์นิเจอร์บ่มีหยังพี่น้องก็มีที่นอน เพราะว่าเฮาอยู่ตลอดเวลาเฮาบ่มีบ้านเด้เฮาก็อยู่กับหมู่กับหยังก็นอนอยู่นำหมู่เนาะ ที่นี่พอมา มีบ้านเจ้าของ ก็บ่มี อีหยังได้มีแต่ฟูกแหมนอนฟูกกับลูกคนละอันซื้อแต่ฟูก <laughs> มีแต่ฟูก นอนคนละอันเนาะ นอนคนละอันนอนเฮียงกัน แฮงมาหน้าหนาวบัดเนี่ยโอ้ยน่าสงสาร ลูกก็บ่ทันได้ชินอากาศเนาะหนาว ก็ พยายามหา ซื้อเสื้อซื้อหยังไว้ให้ลูกเนาะซื้อไว้ ฮู้ว่ามามันเจอหนาวมันสิซักเด็กน้อยมันบ่ทันได้ชินกับอากาศ เจออากาศ6องศา7องศาจังซี่เนาะ โอ้ยเฮาก็ซื้อของต้อมไว้เทิงผ้าห่มหนาๆเทิงเสื้อนอนอุ่นๆถุงเท้าเตรียมไว้ให้ลูกเบิด เพราะว่ามันเฮาบ่มีเงินเนาะเฮาก็บ่มีเงิน บ้านเนี่ยก็อาศัยเพิ่นเนาะอาศัยแบบว่าให้เพิ่นเป็นผู้ เช่าให้เพิ่นเป็นผู้ค้ำให้อิหยังจังซี้ เขาก็ได้แต่เป็นชื่อผู้ค้ำให้ แล้วก็มีเงินก็บ่ได้มีเงินซื้อตรงซื้อเตียงแล้ว โดนๆมาพี่จังพากันมีเตียงพากันนอนฟูบมาฟูบ ผู้ละอันนอน ก็นอน เฮียงๆกันเนาะ มันหนาวเด็กน้อยมันก็หมุนอยู่น่าสงสารมันบ่ทันได้ชินกับอากาศ6องศา7องศาจังซี้ โอ้ยหนาวจักแม่หนาวจักแม่ ที่นี่พอ2-3มื้อว่าหิมะตกโอ้ยดีใจโดดดองๆเห็นหิมะ ถ่ายรูปว่าซั่นเพิ่นดีใจก็เห็นลูก มากลับมาประเทศเขาดีใจมีความสุขโอ้ยก็ ดีใจเห็นลูกเขาใฝ่ฝันมาโดนมาตั้งแต่โดนๆ เขาใฝ่ฝันอยากกลับบ้านเขา บ้านก็กลับบ่ได้บ้านเกิดเจ้าของกลับบ่ได้ เขายึดเนาะผู้หลานสาวนี่ก็ไปยึดบ้านเฮากับอยู่กับผัวเฮา แต่ว่าตอน เด็กน้อยใหญ่เนี่ยเขาก็ไปอยู่หม้องใหม่แล้วล่ะบ้านหลังนั้นเขาก็บ่อยู่ดอก เขาย้านเฮานำหาพ่อติ แต่ว่าตอนซุมนี้มาได้ประมาณปีกว่าน่ะมันก็อยากจะเจอบ้านที่เจ้าของเคยเกิดเนาะ ก็ให้พาไปก็พาไปจอบเบิ่งอยู่ พาไปจอบเบิ่งแต่ว่ามันก็เป็นผู้อื่นอยู่แล้วล่ะ พาไปจอบเบิ่งนี่อันนี้ละบ้านนี้บ้านเลขที่นี้ พาไปเบิ่งนี่โรงเรียนอนุบาลตรงนี้ที่หนูเรียนอยู่ตั้งน้อยๆนี่ก็โรงเรียนตรงนี้อนุบาลตรงนี้ โรงพยาบาลนี่หนูเกิดอยู่โรงพยาบาลนี่ก็พาลูกไปเลาะเบิ่งเด้ พาไปเลาะเบิ่งตอนที่เขาอยู่น้อยๆใช้ชีวิตน้อยๆ เขาก็ว่าจำได้อยู่โรงเรียนอนุบาลแม่จำได้อยู่ เขาก็ว่าคุ้นตาอยู่ ก็พาเขาไปรื้อฟื้นความจำ รื้อฟื้นเขาก็ว่าเขาจำได้ โรงเรียนอนุบาลตรงนี้หนูจำได้หนูจำได้เขาก็เรียนอยู่เนาะ4 ปี ประมาณ4 ปีละเขาอยู่อนุบาล ก็พากันจำได้ก็แต่บางคนก็จำบ่ได้ บ่คุ้นบ่คุ้น <laughs> บางคนเขาก็จำได้ พาไปเบิ่งบ้านที่เขาอยู่ตั้งแต่น้อยตั้งแต่เขาเกิด นั่นแหละมันก็เลยได้กลายมาเป็นกลับมาตอนอายุ18ย่าง19แล้วเด้ เฮาต้องให้เลย18จักเดือน2 เดือนจังพาลูกไปเฮ็ดพาสเนาะ กว่าสิ แล่นเรื่องนู่นนี่ก็ เกือบ19ได้มา พอมาแล้ว มันก็ งงไปเรียนก็บ่รู้เรื่อง พอไปเรียนตรงต่างชาติเขาเรียนกัน ไปนั่งแบบงงน่าสงสารลูก จนเรียนบ่เข้าใจเรียนบ่เข้าใจทุกมื้อนี่ก็ยังบ่นั่นอยู่ หัวบ่ไปพี่น้องมัน สมองเขาสับสนเขาว่าน่ะนั่งคุย ครูสอนอยู่เด้สมองมันไปทางอื่นพุ่นแม่สมองไปทางอื่นผมบ่เข้าใจเลย ก็เข้าใจลูกอยู่พี่น้องมันเขา เจอปัญหาแต่น้อยแล้วเขาเก็บกดดันแต่น้อยสะสมสะสมกลายเป็นความ โกรธความแค้นกลายเป็นความเครียด ขนาดเฮาใหญ่ บรรลุนิติภาวะเป็นแม่คนเป็นยายคนแล้วเฮาก็ยัง ปล่อยวางบ่ได้บางช่วงมันขึ้นมาเนี่ย บางช่วงเนี่ย มันขึ้นมาเนี่ยมันเครียดไปเองเลยพี่น้องมันเครียดมัน คิดเรื่องเก่าๆมาเนี่ยมันกลายเป็นมองเห็นหน้าคนสองคนนี่ มองเห็นหน้าคนสองคนลอยมาเนี่ยโอ้กูเครียดให้สูแฮงกูเครียดเป็นหยังสูคือ เฮ็ดให้ชีวิตกูกับลูกกูได้มาเป็นจังซี่ ถ้าสูบ่เฮ็ดเรื่องเลวระยำต่ำช้านี่ ลูกกับแม่เนี่ยก็สิบ่ได้มาตกชะตากรรมแบบนี้เอ้า มันอาจสิมีอิหยังเกิดขึ้นก็ได้ แต่ว่า เฮาเจอสภาพกับลูกเนี่ยมันหนักหนาสาหัสไหมพี่น้อง มันทิ้งแบบว่าบ่เหลียวแลเลยพ่อเนี่ยบ่เหลียวแลเลยบ่สนใจบ่มีความฮักบ่อิหยังเลยอะแบบบ่เข้าใจว่าจิตใจเขาน่ะความเป็นพ่อน่ะ ก็มีอยู่บ่เขามีอยู่บ่ อยากรู้ว่าบั้นปลายชีวิตเขามันสิเป็นจั่งใด ถ้าคนแบบนี้นะ ว่ามันสิเป็นจั่งใด เขาก็อาจจะมีความสุขกันนั่นล่ะ แต่ว่าเฮายังคิดว่าบาปบุญคุณโทษมันยังมีอยู่เนาะ ในโลกนี้มันยังสิมีอยู่ เฮาก็ได้แต่ภาวนาว่า เออ อยากเห็น อยากเห็นตอนนั้น ว่าจิตสำนึกของเขามันสิหลงเหลืออยู่บ่ นั่นแหละ ถ้าเว้าเรื่องลูกเจอแบบใดแบบใดมาเนี่ย มันจุกอยู่ในนี่พี่น้อง มันจุก มันจุกขึ้นมาแบบว่า เฮาเจ็บนะ ลูกเฮาเจ็บ เฮาเจ็บเป็นร้อยเท่าพุ้น ถ้าลูกเฮาเจ็บนะ เจ็บหลาย ลูกถูกลากจากโรงแรมนะ เครียดบ่เซาจักเทื่อ เครียดบ่เซาจักเทื่อ อันนี้ล่ะ เจ็บปวดหลาย พ่ออิหยังมาใจโหดร้ายแท้ นี่แหละพี่น้อง โอเคพี่น้องจ๋า <laughs> คลิปนี้ก็สิยาวอีกแล้ว <laughs> จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่สอนเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเด้อจ้ะ จั่งใดก็เจอกันคลิปหน้า EP หน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณเด้อจ้ะที่บ่ข้ามโฆษณาเด้อค่ะ โอเคจ้ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ